สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกาญจนา นาคพิทักษ์ วันนี้จะมาเรื่องควอไทล์ค่ะ ควอไทล์มีด้วยกันอยู่สองวิธีคือ หนึ่ง เรียงจากจำนวนน้อย สอง เรียงจากจำนวนมาก อันนี้เป็นจำนวนข้อมูลที่เราได้กำหนดขึ้นมานะคะ เราจะนำจำนวนมาเรียงใหม่จากน้อยไปมากนะคะ สูตรคือ i คูณ n บวกหนึ่งหารสี่ i คือจำนวนหลังควอไทล์ที่เราได้โจทย์มา n คือข้อมูลที่เรามีทั้งหมดนะคะ จากนั้นก็ทำการหาค่า เมื่อได้ค่าแล้วเราจะมาหาตำแหน่งข้อมูลระหว่าง หก กับ เจ็ด ต้องเริ่มที่มีค่ามากก่อนเสมอ ดูตำแหน่งที่ เจ็ด ว่ามีค่าเท่าไหร่ เมื่อได้ค่าแล้วก็หาตำแหน่งข้อมูลที่ หก จากนั้นหาตำแหน่งต่างกันคือข้อมูลที่ หก และ เจ็ด มีค่าต่างกันเท่าไหร่ ตำแหน่งต่างกัน คือเลขทศนิยมข้างหลังของข้อมูลที่เราหามาได้ ข้อมูลต่างกันเราจะเอาเลขทศนิยมมาคูณกับข้อมูลที่เราได้มา จากนั้นเราจะนำตำแหน่งข้อมูลที่ หก มาบวกกับทศนิยมที่เราหามาได้ จากนั้นเราจะนำมาบวกกันแล้วนำไปตอบควอไทล์ที่ สาม ข้อนี้จะได้เท่ากับ สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า